สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนวิธีการประกอบลูกบอลกันนะคะค่ะลำดับที่1เลยก็คือเราจะต้องตัดให้เป็นรูปวงกลมแบบนี้ก่อนนะคะเสร็จแล้วพับมุมค่ะ พับจนครบทุกด้านนะคะพับทุกแผ่นเลยค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปถ้าเราพับหมดทุกแผ่นแล้วต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนการประกอบค่ะ อาจจะใช้กาวสองหน้าหรือกาวลาเทกนะคะ ใช้ในการติดนะคะ นี่ค่ะเอามาต่อกันแบบนี้นะครู ค่ะ สำหรับใครที่อยากให้แน่นหนานะคะแล้วก็ใช้แม็ก อีก3แบบนี้นะคะ นำมา ติดใหม่ก่อนติดผิด นี่ค่ะ นำ นี่ค่ะ ติดให้ครบทุกด้านเลยนะคะ ก็จะได้เป็นในลักษณะนี้นะคะติดจนครบทุกด้านต่อไปเราจะเป็นการขึ้นโครงนะคะ ขึ้นให้เป็นรูป ติดกาวสองหน้า ลอกออก เสร็จแล้วนำมาติดกันแบบนี้นะคะ แล้วใช้แม็ก แม็กสกัดไว้นะคะ เพื่อให้มันแน่นหนานะคะ ค่ะ เราก็จะทำติดจนครบทุกด้านเหมือนเดิมนะคะ เพิ่งเคยถ่ายวิดีโอครั้งแรกนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาประกบกันนะคะ นี่ค่ะ ประกบกันแบบนี้ ใช้แม็ก นี่ค่ะ คุณครูอาจจะทำไม่เก่งนะ ต้องขออภัยนะคะ แล้วก็ติด เอามาติดแนบกัน สุดท้าย อ๋อ ติดแล้ว อันนี้ก็มาชิดกันแบบนี้ ค่ะ ก็จะได้เป็นรูปทรงในลักษณะนี้นะคะ <laughs> ครั้งแรก ครั้งแรก ต่อไป 10 นาทีแล้ว ติดให้ครบทุกด้าน อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคุณครู คุณครูสามารถติดสติกเกอร์ไว้รอบๆด้านเลยนะคะ ก่อนที่เราจะประกอบเราสามารถติดกาวสองหน้าแบบบางนะคะ ไว้รอบๆด้านเลย ไว้ได้เลย ใช้แม็กอีกรอบนะคะ ติด แม็กด้านในไว้นะคะ โอ้ยวางอย่างนี้ ต่อไป พี่กุ้งเอาของพี่กุ้งมาดิเดี๋ยวหนูจะประกอบ
ฉันยังตัดไม่ได้
เอามาค่ะ อ๋อติด นี่ก็จะได้เป็นรูปบอลกลมๆนะคะ โอ้ยขาตั้งไม่ดีเลย ก็จะได้เป็นทรงกลมแบบนี้ ส่วนด้านในนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าอยากให้มันหนัก เราเอาเศษกระดาษยัดใส่ไปเลยค่ะ ด้านในนะคะ เศษกระดาษที่เราทำไว้ค่ะ ยัดเลย ขยำยัดใส่เลย เพื่อที่จะให้หนักนะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวจะยัดกระดาษนะคะ ที่ไม่ใช้แล้ว ใส่ไปเลย ยัดกระดาษ นี่ค่ะ ไม่ใช้แล้ว กระดาษที่ไม่ได้ใช้งานนะคะเอามายัดได้ ยัดให้มันแน่นนะคะ ใส่ตามความชอบของเรานะคะ เสร็จแล้วเราจะมาปิดฝากันค่ะ สติ๊กเกอร์ แล้วก็ค่อยๆปิดนะคะ จับให้มันเป็นทรงดีๆก่อน โอ้ยขาดเลยใช่ เสร็จแล้วเราก็จะได้ลูกบอลหนึ่งลูก สำหรับใครอยากให้มันหนาแน่นอีกนะคะ ให้ใช้เทปใสนะคะ ปิดตรงรอยต่อได้อีกนะคะ อาจจะไม่เนียนนะคะลูกนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ